อ่ะ มาดูลายมือนี้นิดนึงว่าในเรื่องของ มีสมาชิกคุณสุมณีส่งมาก็คือเรื่องของว่าลายมือนี้เคยฆ่าตัวตาย เคยฆ่าตัวตายแต่ไม่ตายเนาะ เราดูยังไงว่าเขามีแนวโน้มหรือมีความคิดแบบนั้น คืออย่างนี้ ถ้าดู จริงๆเนี่ยเราจะมีมาวิเคราะห์ปุ๊บปั๊บทันทีเลยก็ไม่ได้นะคืออย่างที่บอกนะเราเริ่มต้นอะไรปุ๊บให้ไปเริ่มต้นจากลักษณะมือ ลักษณะมือเนี่ยจะเป็นข้อบ่งชี้บางอย่าง ว่าคนนี้จะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรเนี่ยก็ คนมือรวยมือศิลป์เนี่ยคนนี้อารมณ์จะมากกว่าอารมณ์จะนำคำว่าอารมณ์จะนำก็คือว่าพอคิดอะไรพอจะทำอะไรปุ๊บมันก็จะตุ้มจะโถมไป ไม่ค่อยมีเหตุมีผลไปตามอารมณ์ แต่ถ้าคนมือสี่เหลี่ยมมือนักปราชญ์พวกนี้จะรอบคอบจะมีระบบระเบียบความคิด อย่างกรณีอย่างเงี้ยมือนี้ก็อยู่ในกลุ่มมือศิลป์พอดีมือไม่ได้เห็นทั้งหมดอะนะ มือไม่ได้เห็นทั้งหมดแต่ก็พอจากประสบการณ์ก็เรียกชั่วโมงบินจะเห็นได้เพราะว่า คนมือนักปราชญ์มือสี่เหลี่ยมส่วนใหญ่มือจะไม่ได้เต็มเท่าไหร่หรอกมือจะแข็งแข็ง แต่มือศิลป์จะออกมาแนวๆนี้แหละมือจะอิ่มๆนะคนนิ้วก็จะเอาอิ่มๆนิ้วจะไม่ห่าง เห็นไหมพอมีประสบการณ์แล้ว <coughs> จะรู้ อ่ะอันนี้คืออยู่ในกลุ่มมือศิลป์ทีนี้คนมือศิลป์อย่าลืมนะว่าอารมณ์เขาจะนำพวกเนี้ย รวยก็รวยได้ง่ายจนก็จนได้ง่ายเพราะพวกนี้อารมณ์ก็จะนำ ทีนี้พอมาดูเส้นในมือเส้นหลัก เส้นชีวิตเขามาถึงตรงนี้ปุ๊บ มีเส้น ตัดตรงนี้เอามาเป็นเส้นหลงผิดเส้นเดินทางผิดนะอันนี้ก็คือมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องที่ผิดละ ทีนี้พอมาดูเส้นสมองเส้นสมองก็จะค่อนข้างจะ พิเศษในทางไม่ดี คืออย่างนี้ คือตรงตำแหน่งเกิดจากเส้นสมองเนี่ย มันจะมาเกิด แบบปกติเนี่ยมันจะสลบนะอันนี้มันขึ้นมาแล้วมันก็หักลงมาอย่างนี้เลย นะ ถ้าเส้นสมองอย่างนี้ก็คือสมองอาจจะมีความคิดหรืออะไรที่เกี่ยวกับระบบการคิดการตัดสินใจเนี่ยมันจะผิดปกติคือกล้าเปลี่ยนแปลง ขึ้นลง ขึ้นลง นะทีนี้พอมาดูเส้นใจ เส้นใจเขาโอเคนะเส้นใจมีพลังดีมาก นะแตกออกเป็น3เส้น ดีอันนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีนะแต่ที่ถามว่าเส้นใจแตกออกเป็น3เส้นเนี่ยความหมายคืออะไร สามเส้นคือ ตรีคือไตรคืออย่างนี้ถ้า ให้จำแนกอย่างนี้นะ คือเส้นที่มาตรงๆเนี่ยคือการควบคุม ที่ผมบอกว่าคนที่มีเส้นใจมาถึงพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่สามารถควบคุมตัวเอง ควบคุมตัวเองนะ แล้วก็ควบคุมคนอื่น ให้เป็น ตามที่เราต้องการได้การควบคุมตัวเองคือพูดง่ายๆว่าอยากรวยอย่างเงี้ยคนนี้ก็จะมีเป้าหมายไปที่ความร่ำรวยความสำเร็จ นะอันนี้เส้นที่อยู่ตรงกลางนะคือการควบคุม เส้นที่ฉีกลงมาเนี้ย อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองการบังคับบัญชา คือมีลูกน้อง ก็ควบคุมลูกน้องได้ดีเขาเรียกว่ารู้จักผสมผสาน แต่ถ้ามัน ยาวจนมาชิดเส้นชีวิตเนี่ย คุมมากไป ก็เหมือนควบคุมมากไป หมายถึงถ้าไม่มีเส้นอื่นนะหมายถึงถ้าไม่มีเส้นอื่น แต่ถ้ามีเส้นนี้คือนี่คือเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองการบังคับบัญชาไอ้เส้นบนสุดเนี่ย มันชี้มาที่แนวนี้เป็นเส้นเกียรติยศ ใจและเกียรติคนนี้จะทำอะไรก็แต่จะมุ่งไปที่เกียรติยศความสำเร็จความสำคัญ เอาละอันนี้คือโครงสร้างของเส้นหลักทีนี้ พอมาดูเส้นวาสนาปุ๊บ เส้นวาสนาเข้ามาอย่างนี้นะ มาถึงตรงนี้ขาด หายไปเฉยๆอย่างนั้นแหละแต่ก็มีเส้นใหม่เกิดขึ้นมาเชื่อมต่อ เส้นพุทธเขาสวย นะเส้นพุทธสวย อ่ะดูแค่นี้แล้วถามว่ามือนี้มันเกี่ยวอะไรกันฆ่าตัวตายไปดูมือขวา มือขวา เส้นชีวิตเขาก็ปกติดีนะเส้นชีวิตปกติยาวต่อเนื่องมาถึงนี้ ตรงตำแหน่งเส้นสมองนี่ไงที่มันขาดยกกันอยู่ ฝั่งโน้นเส้นสมองเขาก็ไม่ปกติแล้วนะก็คือตัดลงคือจินตนาการมากไป เสียใจก็เสียใจมากไปอะไรประมาณนี้ดีใจก็ดีใจมากไป เส้นใจมีพลังดีแล้วนะตรงตำแหน่งนี้คนก็บอกว่าใครก็แล้วแต่ที่มีปลายลูกศรอยู่ที่ มีลูกศรอยู่ที่ต้นเส้นใจนะเขาบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ จริงไหม <laughs> มีคนมาสนใจเยอะบริหารเสน่ห์ได้ดีเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเจ้าชู้ด้วย เจ้าชู้ไหม นิดหน่อยไม่รู้ เส้นพุทธสวยนะเส้นพุทธสวยพอเส้นพุทธสวยก็คือเรื่องการค้าการขายดีธุรกิจดีแต่ทีนี้ว่า มือเนี้ยฝั่งนี้เส้นวาสนาก็สวยนะวาสนาก็ขึ้นมาจนถึง เอาล่ะถ้าหากมือนี้ ถ้ามีอะไรที่มันผิดมันพลาดหรือมีอะไรที่มันเสียใจเนี่ยอย่างที่บอกนะเขาเป็นคนไอ้สมองเขาเนี่ย เซนซิทีฟสมองเขาเป็นคนตัดสินใจด้วยแบบรุนแรงแล้วทีนี้มันจะมี เส้นเนี้ย ที่มันขาดกันอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบ คือสังเกตนะคือคนที่มีเส้นสมอง เล็กๆอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยหรือสมองสั้นๆอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย จะมีลักษณะของอาการเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเนี่ยอารมณ์ชั่ววูบหนึ่งที่จะทำอะไรที่มัน โดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับการ ฆ่า การทำร้าย หรือการทำอะไรที่มันรุนแรงอ่ะ ไม่ว่าจะต่อตัวเองต่อผู้อื่นก็ได้
น่าสงสาร
เนี่ย คือก็เรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบหนึ่งที่ตัดสินใจบางอย่างที่มันแบบรุนแรง ก็เรียกว่าขาดสติขาดสติ คือตัวสมองเองเนี่ยคือความคิดเนี่ยความคิดกับสติเนี่ยเรื่องเดียวกัน กระแสมันไวเหมือนไฟฟ้าเนี่ยวงจรมันลั่น นะเพราะฉะนั้นคนที่มีเส้นสมองสั้นๆเล็กๆซ้อนอยู่ตรงเนี้ยบางทีมีเส้นสมองยาวอยู่นะแต่เส้นสมองขาดหรืออะไรเงี้ยแล้วมีเส้นสมองสั้นๆเล็กๆซ้อนอยู่เส้นหนึ่งปุ๊บเนี่ย จะมีแนวโน้มที่จะเป็นลักษณะอย่างนี้บางทีโกรธจนแบบขาดสติบางทีก็แบบเครียดจนขาดสติบางทีก็อาจจะ เสียใจหรืออะไรก็แต่ขาดสติแล้วไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มัน อารมณ์ชั่ววูบหนึ่ง นะอย่างกรณีอย่างเงี้ยถ้าวิเคราะห์ในมือก็คือความสำเร็จต่างๆ เขาดีนะคือเส้นความสำเร็จครบหมดแต่ว่าเส้นตรงตำแหน่งเนี้ยขาดอาจจะเคยผิดหวังหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไม่ถูกต้อง <coughs> ที่ในมือข้างซ้ายเนี่ย อารมณ์ชั่ววูบหนึ่งที่ทำให้เขา ทำอะไรบางอย่างลงไปที่แบบขาดสตินะ ก็ดูได้แค่นี้ประมาณนี้
อันนี้จะเกี่ยวกับเส้นสมองเขาเนี่ย ตอนที่เขาอายุสักประมาณ10ต้นๆประมาณแค่สัก15เองนะครับ
ครับ ครับ
เขาทะเลาะกับแม่เนี่ยเขาย้ายจาก LA เนี่ยไปอยู่นิวยอร์กคนเดียวแล้วทุกวันนี้เขาดำรงชีวิตด้วยตัวเขาเอง
ครับ ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นนักการขายนี่ปีนึงเขาขายได้50-60 ล้าน ใช่ไหม
เนี่ยกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าเปลี่ยนแปลง
นั่นแหละคือเขาเปลี่ยนเขาไปเองคนเดียวเลย
อาจารย์อย่างนั้นถือเป็น M ได้ไหมครับ
ก็ได้อยู่
ได้ไหมเพราะว่า
ได้อยู่ แล้วทีนี้กรณีที่ว่าเขาฆ่าตัวตายเกิดจากเหตุอะไร
เขาทะเลาะกับแม่
อ๋อ น้อยใจ อารมณ์ชั่ววูบ
<laughs>